สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเกม Race Simulator นะครับวู้ฮู้เอ้ย ไม่ใช่ Race Master นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราต้องมาแข่งรถกันนะ ใช่ไหมชื่อเกมนี้ใช่ไหม Race Master เนี่ย ผมจำไม่ผิดนะ เออ ช่างมันเถอะชื่อเกมแล้วก็ช่างมันเถอะนะครับ โอเคเนี่ยเกมนี้เราต้องแข่งรถนะครับ นี่ ซึ่งเราเป็นรถคันสีน้ำเงินคันนี้สุดเท่นะครับ โอเคนะ ตอนนี้เรามีตังค์0 บาท ถ้าเราแข่งเสร็จเนี่ยแล้วเราชนะนะเราก็ได้เงินมา หรือว่าเราแพ้เราก็ได้เงินเหมือนกันนะ เออ แต่แค่ได้น้อยกว่าชนะหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มา ไม่พูดพลาดทำไมแล้ว มาแข่งกันเลย let's go ว้าวไป เฮ้ยนี่นี่นี่มันมีหลายคันนะครับ ตอนแรกมีสี่คัน มาครับมาครับแหมโอ้ยเบียดเบียดเบียด โอ้ยที่โหลที่โหลไม่เป็นไร เฮ้ยลูกบอลต้อง มันก็จะมีอุปสรรคต่างๆนะทุกคน แหม แหม อุ้ยระวัง ถ้าเราชนแล้วก็ต้องเกิดใหม่นะ เออ เออ มาดิ โอ้ย มาครับ เรารีบเร่งเครื่องไป ไหน ไหน อุ้ยระวัง วู้ที่สอง ได้ที่สองนะทุกคน ได้มา 95 บาท เราก็สามารถเอามาแต่งรถของเราได้ครับ เอาเป็น speed แล้วก็อันนี้เอาไม่ได้ละได้แค่เดียว ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวมาเริ่มแข่งกันใหม่ โอ้ อ้อฟรี เอามา อ๋อ นี่นี่นี่มีอันนี้ นี่เราเร็วมากโหชนไปเลย my god โคตรเร็ว อ๋อ หน่อยหน่อย เอ้ยเอ้ยมาได้ไงครับ มาได้ไงครับเดี๋ยว โอ้ย โดนเบียดไม่นะ มาครับมาดิครับ เออหลบ นี่เป็นไงล่ะ สวย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ทำไมไอ้คันพวกนี้มันมาไวจังวะ เออ มาครับ ใครได้ที่หนึ่ง มาดูกันเรียบร้อยเราได้ที่หนึ่งวู้ ที่หนึ่งอะครับ ได้มา101โอเค ซื้อนี้ แล้วก็ซื้อนี้นะฮะ โอเค มา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะทุกคน ไปรอบนี้ โอ้โห มาเริ่มกันเลย ไปครับรอบนี้ เอ้ย เราไปที่ ไอสีเหลืองๆนั้นมันจะทำให้เราช้าลงนะ เออ ชืบไป แหม ที่ห้า ตอนนี้อยู่ที่ห้าแต่ไม่เป็นไรแล้วก็มีสิทธิ์ขึ้นมาที่หนึ่งโอ้ มีคันสีม่วงใส่ไปแล้ว แหม เราต้องรีบไปครับ เร่งเครื่องเต็ม speed ไปนะ มาเลยครับ แหม มาดิครับ มาดิครับ มาเด้ มาเด้ มาดิครับ วู้ฮู้ แซงที่สองแล้วครับ เอ้ย หมดครับ เบียดนะครับ เบียดนะครับ ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง อยู่ใกล้ที่หนึ่งแล้ว ว่าไง เรียบร้อย เราได้ที่หนึ่ง วู้ฮู้ ได้ที่หนึ่ง เย้ ได้ที่หนึ่ง ง่ายจุงเบย มา เดี๋ยวมาแต่งรถกัน นี่ อ้าว ไม่พอ ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวมันเริ่มกัน โอ้โห ไป นะฮะ รอบนี้ โห ระวัง ระวัง ระวังอันนี้ โห มีลูกบาสติดมาด้วย แหม อ๋อ โดนแซงไปแล้ว ไม่เป็นไร ชึบ แหม โอ้ ตีลังกา ตีลังกา อย่างเท่ ไปกันต่อครับ มาตรงนี้ ชึบ มาเด้ เอ้ย โดนเบียด โอ้ โอ้ย ยัง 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 เกือบไปแล้ว แหม แหม หลบ แหม ที่สองกับที่หนึ่งอยู่นี่แหละจ๊ะ เฮ้ย ระวัง ชนกระจกแตกไปครับ เออ มา ที่หนึ่งครับ วู้ฮู้ ได้ที่หนึ่ง เย้ แล้วก็แต่งรถ โอ้ โอ้ ตอนนี้เราแต่งมาใหม่นี่ เป็นรถคันนี้ อย่างเท่ เผื่อใครยังไม่รู้ครับ ถ้าเราแต่งรถเนี่ย ให้ไอ้นั้นน่ะมันเต็มนะ เออ ไอ้ที่เราไปอัปเกรดอะไรเนี่ยน่ะ มันจะเปลี่ยนรถคันใหม่เป็นรถคันนี้นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้เป็นรถนะ กระดาษ เป็นสีรถ ไม่ประมาณนี้ ไป let's go วู้ฮู้ นี่เรามีรถคันนี้สุดเท่ รู้สึกว่ารถมันจะแรงขึ้นด้วยนะเนี่ย แหม รอบนี้เป็นด่านใหม่แฮะ เป็นด่านนี่เฮ้ย ระวัง วู้ เกมนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นนะ เออ ก็กลับมาเล่นรอบนี้แหละ โอ้ย โดนเบียด โดนเบียดมันครับ ชนไป มาเด้ โอ้ ระวัง เออ โห ชนคันนั้นกระเด็นไปเลย คันที่สองว่าไง แหม แซงไปแล้ว แซงไปแล้ว ที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็แซงไปแล้ว แหม อุ้ย ที่หนึ่ง แล้วได้ที่หนึ่งนะครับ ได้ที่หนึ่ง เป็นไงล่ะ ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับผม อุ้ยได้ไฟสีใหม่อ่ะเดี๋ยวเราต้องกดโฆษณาเพื่อซื้อนะ เอ้ยกดโฆษณาเพื่อเคลมนะว่าเราจะเอาอันนี้โอเคงั้นกดโฆษณาเลยปึ้งโอเคทุกคนผมก็ได้อันนี้มันเป็นไฟใต้ท้องรถนะเห็นไหมเนี่ยใต้ท้องรถผมมันจะมีไฟแบบสีอันนี้ต่างๆนะสีรุ้งอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเกรดรถของเรากันนี่อันนี้แล้วก็ อันนี้แล้วกันฮะโอเค นี่เราได้ไฟใหม่มาแล้วนี้โหอย่างเท่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งขันกัน นะครับในเลเวลที่6ไป let's go วู้ฮู้ไอ้ ไหน โอ้ย วุ่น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 โอ้ย หลบอย่างเท่โหโอ้ย โอ้ยคันสีดำนี่มันเบียดเรา บังอาจนักโอ้ลอยลอยลอยเออโหรถ เดี๋ยวก่อนรถโอ้โห โอ้โหได้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไม่นะ โอ้ตึกนี่ เป็นตึกแบบนี้เราต้องระวัง ไป ไปครับ เร่งเต็ม speed เต็มที่ โอ้โหได้ที่สอง อุ้ยเราสุ่มได้อุ้ยรอบนี้แบบจะได้เปลี่ยนสีรถมาผมขอให้ผมสุ่มได้ด้วยเถอะสาธุ เอาอัน กลางไปเลย โอ้ได้ด้วยโอ้ นี่เปลี่ยนสีรถแล้วเป็นสีแบบ scarlet ฮะ เขาเรียกว่าสี scarlet นี่เปลี่ยนสีรถ เป็นสี อะไรเอ่ยอันนี้เป็นสีฟ้านี่สีอะไร มันก็เหมือนสีแดงนะเออ แต่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นสี scarlet เออ มาเริ่มแข่งกันเลยวู้ฮู้ วุ่นวุ่นแหม อันนี้ครับอุ้ยมีรถเต่ามีรถเต่ามีรถเต่าด้วย มีรถเต่าเข้ามาแข่งขันด้วย ไป ดู เออ ไม่เป็นไรเราโดนนี้ ลบแซงที่สองไปแล้ว โอ้ไม่นะที่หนึ่งโอ้โห ที่หนึ่งอยู่นู่น แต่ที่สองอีกแล้วโอ้โหไม่นะ มาครับรอบนี้ผมจะตั้งใจแล้วมาต้องใจเล่นแล้วนะ ผมจะแบบไม่พลาดแล้วโอเค รอบนี้ตั้งใจแล้วเอาจริงละ อยากได้ที่หนึ่งฮะ แหม ไป โอ้ระวังระวัง โอ้ระวัง ขอที่หนึ่ง ขยันแซงเหลือเกิน ระวัง วู้ ที่หนึ่งครับผมวู้ แหม เรียบร้อยได้ที่หนึ่งนะครับ เทพจัด มาทุกคนเลเวล9นะครับกับด่านใหม่ไป let's go วู้ฮู้ มาวินี่ด่านใหม่เป็นด่านแบบอุ้ยนี่มันน้ำนี่หว่า วินี่ไงเป็นแบบสวนน้ำไงสไลเดอร์น้ำอ่ะใครเคยเล่นบ้าง แหม นี่รอหนูโมมาแล้วโอ้มีอุปสรรคมีอุปสรรคไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะโอ้ยโดนเบียด โอ้โดนแสงมาเยอะเลยไม่เป็นไร ชุบ มาดีมาดี มาครับ โหที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งไปแล้ว โหระวังตรงนี้ดิ วู้ที่หนึ่งนะครับผมวู้ โห นี่แล้วนี่ครับก็คือ head to head นะครับก็คือ head to head เนี่ยก็คือแบบ เหมือนแข่งกันสองคนนะนี่ผมจะได้แข่งกับคนนี้ครับเอลเดียโบนะเดียโบ ถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้200นะ โห ก็ดีนะ อันนี้มันเป็นเหมือน boss fight อะถ้าเราแข่งชนะนะครับ ถ้าเราแข่งชนะไอ้รอบที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมด4รอบเนี่ยเราก็จะได้แข่งกับคนนี้นะ ไป มาเดี๋ยวมันเริ่มกันเลย3 2 1ไป ไหน ไหน มานี่ครับมานี่ครับ ซึ่งมันก็จะมีอุปสรรคครับ มีตุ้มไฟเราก็ไม่หวั่น เราจะเข้าปากหัวกะโหลกครับ ไฟนี่มันด่าแบบลาวาลาวาด้วยนะเนี่ย วู้ฟอนไฟระวัง นี่ห้ามโดนนะ ไม่งั้นเราจะตาย ระวังโอเค สวยงามตามท้องเรื่อง แหม แข่งรอบนี้เสร็จผมก็ปิดคลิปแล้วมา วู้ ระวัง เข้าปากหัวกะโหลกแล้ว วู้ฮู้ ไป เอ้ยอย่า ไม่ได้ที่หนึ่งโอ้อ๋อแข่งกันสองรอบโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร นึกว่าแข่งกันแค่รอบเดียว โอเค วู้ ระวัง โอ้เราตามมาแล้วเราตามมาแล้ว นี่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  โอ้ แหวนบึ้มบึ้ม มา โอ้อันนี้ต้องระวัง เมื่อกี้มันมีขวานด้วย แหวน ไปครับ วู้ฮู้ที่หนึ่ง เย่ผมได้ที่หนึ่งวู้ ที่หนึ่งอะครับ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย